สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ช่องศรีวิชัย-ธนบัตรและเหรียญขอนำเสนอธนบัตรชนิดราคา 1,000 บาท ซึ่งเป็นธนบัตรรุ่นแรกในรัชกาลที่ 10 และได้รับรางวัลธนบัตรใหม่ยอดเยี่ยมหรือ The Best New Banknote Award จากที่ประชุมนานาชาติว่าด้วยการพิมพ์และสิ่งพิมพ์มีค่า 2018 ที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนามนะคะ เรามาดูความสวยงามและลักษณะการออกแบบธนบัตรฉบับนี้กันเลยค่ะ สำหรับอย่างแรกนะคะ เรื่องของการออกแบบ ด้านซ้ายมือนะคะ จะมีตัวอักษรและตัวเลขแจ้งชนิดราคา พิมพ์ด้วยลวดลายเส้นนูนนะคะ เมื่อเราสัมผัสเนี่ยจะรู้สึกว่าสะดุดค่ะ ส่วนที่2นะคะ จะเป็นลวดลายประดิษฐ์เรียงกันแนวตั้งนะคะ ใกล้กับบริเวณลายน้ำ พิมพ์ด้วยหมึกพิมพ์พิเศษสีเหลือบเหลืองค่ะ นอกจากนี้ก็จะมี ลายน้ำภาษาทิศลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ มองเห็นได้ชัดทั้งสองด้าน ต่อไปจะเป็นแถบสีนะคะที่ฝังอยู่ในเนื้อกระดาษในแนวตั้งนะคะ จะมีบางส่วนปรากฏให้เห็น เป็นระยะระยะนะคะ เมื่อเราพลิกมองจะเห็นว่าสามารถสลับสีได้ แล้วก็ภายในจะเป็นรูปวงกลมนะคะ สามารถเคลื่อนไหวได้ นอกจากนี้ในลายประดิษฐ์นะคะ ก็จะมีตัวเลข 1,000 บาทนะคะ เมื่อเรายกส่อง ดูนะคะ สำหรับด้านขวา ส่วนแรกนะคะ ก็จะเป็นพระครุฑพ่าห์นะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าเมื่อเราพลิกดูนะคะ จะมองเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็ด้านหน้าด้านหลังเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งที่ตรงกันค่ะ สำหรับหมวดอักษรโรมันและหมายเลขอาราบิกนะคะ พิมพ์ตามแนวตั้ง ค่ะ ก็จะดูมีความสวยงามและก็ทันสมัย จะมีสัญลักษณ์แจ้งชนิดราคารูปดอกไม้นะคะ พิมพ์ด้วยลวดลายเส้นนูนสำหรับผู้บกพร่องทางสายตานะคะ แล้วก็จะมี ลักษณะ พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ จะมีลายดอกประดิษฐ์นะคะ พิมพ์ด้วยหมึกแม่พิมพ์ที่มีคุณสมบัติพิเศษสามารถเปลี่ยนสีได้ เมื่อพลิกเปลี่ยนมุมมองจะเห็นรูปวงกลมเคลื่อนไหวไปมาได้รอบทิศทาง และเปลี่ยนสลับสีจากสีทองเป็นสีเขียวค่ะ ลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือบริเวณตอนกลางของธนบัตร เมื่อเรายกส่องกับไฟแบ็คไลท์นะคะ จะเป็นสีเรืองแสงทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ แล้วก็หมายเลข ของธนบัตรจะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีส้ม และมีเส้นใยเรืองแสง สีเหลือง สีแดง แล้วก็สีน้ำเงินโรยไว้ในเนื้อกระดาษค่ะ และนี่ก็เป็นการพัฒนาธนบัตรแบบใหม่ที่แสดงให้เห็นถึงอัตลักษณ์ความเป็นไทยนะคะ แล้วก็ ทำให้คนไทยมีความเชื่อมั่นและภูมิใจในธนบัตรของไทยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำ